สวัสดีครับผม ตอนนี้กับผมแน่แน่แบ็คและตอนนี้อยู่ในเกม Terraria นะ มาเรามาต่อกันเลยดีกว่าจาก part ที่แล้วนะฮะ ก็ วันนี้ นะฮะ ผมเจอกล่อง crimson ครับ ซึ่งในนั้นเนี่ย ที่ผมรู้แน่ๆคือมันมีแวมไพร์ครับนะฮะ จะมีแวมไพร์ครับ เอ่อ Vampire Knight นั่นเองนะฮะ ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร มัน เออ มันชื่อแวมไพร์ เอ้ย meteorite โอ้ ผมเจอ meteorite ครับ ต้องขุดแล้วนะฮะณจุดจุดนี้ meteorite ครับ ก็คือฝนอุกกาบาตนั่นเองนะฮะ เอาง่ายๆที่เราเรียกกันอย่างนั้นนั่นเองนะฮะ มันก็คือฝนอุกกาบาตนะฮะ อุกกาบาตจะตกลงมาครับ พร้อมกับ meteorite แล้วก็จะมีตัวประหลาดที่เหี้ยออกมาครับ นะฮะ ก็คือ Meteorite Head นั่นเองนะฮะ ไม่ต้องมาหากูหรอกนะ อืม มันจะมากวนครับ เวลาเรา ขุด meteorite นะฮะ มันจะมาพร้อมเฉพาะตอนที่ เอ่อ meteorite ลงมาเท่านั้นนะฮะ เราต้องขุด meteorite ไปให้หมดครับ มันถึงจะ เอ่อ ไม่มีนะฮะ เป็น Meteorite Head นะฮะ แน่นอนครับผมจะขุดหมดแน่นอน โอเค ปิ๊บ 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 คนที่อะไรชื่อปิ๊บอะ ช่างมันครับ มา การขุดมันนี่ก็ลำบากพอสมควรนะฮะ ก็คือมันจะเหมือนแบบ เหมือนกับ Hellstone ครับ โดนแล้วจะติดไฟนั่นเองนะฮะ เนี่ยนะ แต่มัน damage ลดอย่างรุนแรงครับ Hellstone ก็ ลดอย่างรุนแรงเหมือนกันครับ เหมือนจะเป็นแบบว่าเอามาให้กูฝึกก่อนที่จะไปลงนรกนะฮะ ว่าในนรกมึงจะต้องเจอแบบนี้เยอะแยะนะเว้ย อะไรประมาณนี้นะฮะ อืม ดีครับผมที่เรามี pickaxe อันนี้แล้วนะฮะ คุณจะรู้ได้ไงถ้า meteorite ตกลงมานะฮะ มันจะขึ้นว่า meteorite landing นะฮะ นั่นแปลว่า meteorite ตกลงมาแล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้มาดูนะฮะว่า meteorite มันตกมายังวะนะฮะ ตอนนั้นปล่อยปล่อยมันไปก่อนครับ เรายังไม่ได้จำเป็นนะฮะ โอเค แต่รอบนึงเนี่ยเราได้ meteorite มาเยอะนะฮะ อืม ไม่ใช่ว่าได้มาน้อยๆนะ ขุดครั้งหนึ่งเปลี่ยนเป็นบาร์เนี่ยได้ประมาณเกือบร้อยนะฮะ เกือบร้อย น่าจะเกือบร้อยนะ อย่างต่ำไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบนะฮะ ผมว่างั้น อืม ไอพวก Meteorite Head ก็โจมตีแรงนะ ถ้าชุดเกราะคุณยังไม่ดีพอนะฮะ เหมือนกับผมนะ มันตีแรงนะ น่าจะเข้ายี่สิบแปดนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ อืม Meteorite นะฮะ อืม แต่เลือดมันก็น้อยนะ มันก็ไม่ได้เลือดเยอะอะไรมากนะฮะ mini boss เลยทีเดียวนะ ปัญหาก็คือขี้เกียจขุดครับ นะฮะ เนี่ย มันตกมาแล้วมันจะเป็นช่องเล็กๆ มาแยกๆเอาไว้อยู่ในช่องเล็กๆครับ เกลียดมากนะฮะ เนี่ย เนี่ย มาเป็นสะเก็ดสะเก็ดเนี่ย เล็กๆนะฮะ สะเก็ดแม่มึงดิ เอามาทำไมนะฮะ ไม่ต้องการ โอ้ น้ำ น้ำหมดครับ น้ำมันตกลงไปด้านล่างหมดเลย ถือว่าดีครับ อืม อืม ตรงนี้ผมเหมือนเจอกล่องนะฮะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ นะ กูดูผิดนะฮะ เอาง่ายๆ โอเค เดี๋ยว ผมขอจัดการนะฮะ กับ Meteorite Bar ให้เสร็จสรรพก่อนแล้วกันนะฮะ อืม เดี๋ยวเจ๊ โอ้ เอามันให้เสร็จสรรพก่อน อือฮึ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่นะฮะ Meteorite นี่สามารถทำไอ้นี่ได้ครับ ดาบ เขาเรียกว่าอะไร ดาบของ Star Wars Laser เออ ดาบเลเซอร์อะ อืม โหดนะ damage ยี่สิบสามครับ นะ เออ ผมก็รู้นะ เรื่อง Terraria เนี่ย โอ้ พอรู้นะฮะ เคยเล่นมาก่อนนะฮะ อืม โอ้ โอ้ จะ อู้ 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 รวมหัวกันเหรอ ฮะ อืม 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 การขุดอันแสนยากลำบากของกู นะฮะ ไม่ใช่ว่าขุด Meteorite ให้ ไอ Meteorite เนี่ยใช้เวลาไปทั้งคลิปนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอา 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 ทำไม jungle slime อะไรพวกนี้มันโดนแล้วมันไม่ติดไฟอ่ะ โกงอ่ะ โกง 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 โกงเหรอฮะ โกงเหรอ อืมฮึอืม อืม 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 นั่นเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน เราน่าจะเอาระเบิดมาเนาะ เอาระเบิดมาตุ้มตรงนี้แม่งให้หมดเลย เออ น่าจะดีอยู่ ความคิดเลิศนะฮะ แต่มันก็สายไปแล้ว โอ้ ตกเลยเห็นไหม อิสลามเวน ไอ้ห่า เออ ข้าเจ็บโอ้ย อืม ทุบที่ยืนของตัวเองครับ อืม อ่า พูดถึงนะฮะ เราอยู่ในเขต jungle นะฮะ ซึ่งเขต jungle เนี่ยก็เป็นจุดที่หา dungeon ได้ง่ายเช่นกันนะฮะ ถึงแม้ไม่เจอ dungeon บนพื้นดินครับ เราขุดไปก็เจอ dungeon เหมือนกันนะ ไอ้สัตว์ กับ monster มากมายก่ายกองนะ ที่พร้อมจะฆ่าคุณทุกเมื่อ นะฮะ และบอสใน jungle ก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกัน ก็คือบอสเพนเทรากับบอสโกเลมนะเจ๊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 ซึ่งบอสโกเลมเนี่ย วิธีการเจอมันนะ เราต้องไปเจอใน วิหารโกเลมเวนนะฮะ ไม่รู้เขาเรียกว่าวิหารอะไร ไม่รู้ว่าเขาเรียกวิหารอะไร แต่กูเรียกว่าโกเลมเวนนะฮะ เพราะเราเดินไปอยู่ดีๆก็เจอมันเลย ซึ่งเฮนทูราเนี่ยผมขอให้มันมีสองตัวเถอะนะฮะ เพราะว่ามันจะ drop เอ่อ Temple Key นะฮะ ซึ่ง วิธีการทำกุญแจ crimson เนี่ย จะต้องใช้ Temple Key หนึ่งอันครับ และวิธีการเปิด วิหารอันนั้นก็ต้องใช้ Temple Key หนึ่ง Temple Key หนึ่งอันนะฮะ อืม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ อืม ก็ถือว่าดีนะ อืม เอาละครับ มา เรามาขุดไอ meteorite บ้าๆนี่กันให้หมดดีกว่าครับ ขุดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะไอ้พวกนี้มันไม่ใช่แบบว่าเราจะหาได้ตาม dungeon ครับ นะ เราจะต้องรอมันตกเท่านั้นครับ มันถึงจะ มาให้เรานะฮะ อืม นี่แหละครับคือปัญหาชีวิต เราจะต้องขุด meteorite ให้หมด อืม เราเหลือเศษๆตรงนั้นไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขุดกันใหม่ อืม ขอขุดตรงนี้ก่อนนะฮะ อืม เศษๆครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขุดทีหลังครับ เศษๆตอนว่างๆ เดี๋ยวผมมาขุดเองนะฮะ ขอรัดรูปเลยแล้วกันนะ รอบนี้ อืม เดี๋ยวขาดเหลือยังไงค่อยมาเอาทีหลังครับ โอเค วาร์ปกลับเลย นะ อืม บ้านเราผมว่ามันก็ โตขึ้นเยอะนะ เออ ใหญ่โตขึ้นเยอะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า แว็บ ได้มาสามร้อยกว่าชิ้นครับ นะ นี่คือเมจิว ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เมจิวอะไร นี่ครับ ใช้แค่สามอันครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้มาร้อยอันแน่ๆครับ ได้เกินมาร้อยอันแล้วนะฮะ อืม น่า ดูกัน รัวๆครับ ตอนนี้รัวๆไปก่อน ร้อยสิบห้าครับ อืม ใช้ได้นะฮะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าร้อยสิบห้าของเราเนี่ย มันเอามาทำอะไรได้นะฮะ เอ่อ แม่งไม่มีไกด์บอกกูด้วย นะฮะ สามารถนำมาทำ เอ่อ โอ้ อันนี้ได้นะฮะ Metal Hammer ฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Axe Power หกสิบเปอร์เซ็นต์ Hammer Power เดี๋ยวแป๊บนึงครับ Axe เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อือหืออ่ะฮะ ไม่ได้แล้วนะจุดๆนี้ครับ คราฟเลยครับ นะฮะ คราฟเลยนะจ๊ะ ณ จุดๆนี้ครับ แล้วก็ขายครับ ขายอาวุธครับ แหม ไอตอนกูกดเนี่ยไม่มานะฮะ ขายเลยนะฮะ นี่ครับ ขาย เออ ขายนะฮะ ขายทำไม เพราะว่าเรามีอันนี้ครับ ซึ่งอันนี้มันสามารถนำมาแทนค้อนกับขวานได้ ค้อนเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ hammer ฮะ อันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนขวานเมื่อกี้
อ่ะ
เอามา
ประตูหน้าบ้าน ล็อกไว้เออหนูเปิดมาเหรอ
ประตูหน้าบ้านมาได้หรอ
ประตูหน้าบ้านหนูอะ
ทำไมอ่ะ
มีกุญแจไขแม่บีมาแล้วเหรอ
ฮะ
มายัง
ไม่มียัง อ๋อ หมายถึงห้องแม่น่ะ
แล้วนู่นน่ะบ้านหน้าบ้านน่ะย่าเห็นกุญแจคาอยู่
โอ้โห ปลาข้าวไว้มั้ง ว่าแม่ไม่ได้เอามาไม่รู้ อืม โอเคครับ มากันต่อ มากันต่อจากเมื่อกี้นะฮะ อืม โอเค หลังจากตัดคลิปไป โทษทีครับ เมื่อกี้มีคนมานะฮะ มา อันนี้ครับ แอคมันแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้ หนึ่งร้อย ครับ อืม ถือว่าดี ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ เห็นเห็น โอเค ฮะ เออ โอเค ไม่มีอะไร อืม เราได้กล่องทองมาเยอะอยู่นะ <coughs> เรามารวมกันครับ ตอนนี้ผมกะจะสะสมเงินให้ได้ สามสิบห้า โกนะฮะ เพื่อจะนำไปทำ เอ้ย ไปซื้อ มินิ มินิชาร์จมา เออ ใช่ เอ้ย อันนี้ สิบแปด magic damage <coughs> อันนี้นะ เป็นปืนครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้น้อย ไม่เอาครับ โอเค เก็บไว้ก่อนละกันนะจ๊ะ เก็บแร่ไว้ก่อนครับ แล้วเราค่อยมาคุยกันทีหลัง คืออะไร อุ๊บ เก็บไปก่อนนะ ณ จุดจุดนี้ อืม เก็บบล็อกก่อน บล็อก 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 อืม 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 นะฮะ อืม เก็บไป แล้วก็ เก็บ ชิ้นส่วนขยะ อืม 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 อ่ะ อี โอ อ่า เห็ดเก็บไปด้วย อืม เรียบร้อย โซนขยะ โซนแร่ เอ้ย แร่ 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 โซนน้ำยาครับ อืม อืม อ่ะ ก็ โซน ที่เก็บอาวุธ เก็บไปเลย อืม ระเบิดไปด้วยนะฮะ <coughs> โอเค มา ประหยัดพื้นที่ได้เยอะขึ้นนะฮะ อืม ประหยัดได้เยอะขึ้นจริงๆ อืม โอเค เดี๋ยว ขอจบ ประเด็นขอไปดูเวลาก่อน โอเค งั้นก็ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า